ผักกาด ผักชี หลังจากให้น้ำรอบที่สองแล้ว ได้ 3-4 วัน เริ่มงามขึ้นมาอย่างรวดเร็วทันใจเลย ส่วนกระเทียมก็งามเหมือนกัน ดีมากเลย ดีมากเลย หอมแดงยิ่งงามกว่า งามเร็วเหมือนกัน ใช้ได้มาก ใช้ได้ ใช้ได้ โอเคแล้วเนี่ย ยอดเยี่ยมเลย ลองไปดูด้านวันออกหน่อยสิ โอ้โห โตไวจังเลย ผักชี อันนี้ผักขี้หูด ผักขี้หูด อันนั้นก็เป็นคะน้า คะน้า อันนี้ก็แตงกวา เลื้อยมาตามคันนานี่เลย อันนี้จะขึ้นค้างละ ถั่วฝักยาวเริ่มขึ้นค้างกันละ โน่น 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 โอ้โห นกกระยางก็มาเซาะหากินแต่เช้าตรู่เลยเนี่ย